ตัวนี้จะเป็นรุ่น 18 ตันนะคะ เก็บงานอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นรุ่น 10 ตันนะคะ8ถึง10 ตันนะคะ เครื่องอีซูซุเทอร์โบ3,000อินเตอร์นะคะ ตอนนี้ยกเครื่องลงแล้วนะคะ ก็ไล่ไปของหน้าเครื่องนะคะ ติดตั้งอินเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราสร้างเข้าเดินเข้าโหลดนะคะ เก็บงานอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้รายละเอียดช่วงล่างนะคะ เก็บสีนะคะ หนึ่งรุ่น ตัวโครงกระบะ รุ่น X เหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือจะขึ้นโครงกระบะแล้วนะคะ ตั้งกระบะตั้งกระบะเรียบร้อย